กะบ่เห็นเน น ยกตัวอย่างอาทิเจลคือแม่นางดวงจันทร์นี่ละท่านผู้ที่เพิ่นดอกตายไป นะ แม่ นางเอ๋ย
จมปากจมคอคิดเห็นหน้าอีแม่เฮาเด้อ เอิ้นเอาเล่าเด้อเห็นบุญเห็นคุณแม่นางเฮาเด้
แม
อ่
นางเอ๋ยไอ้ตาเอ๋ย อ่อน ว่าอยากเจอน้องเป็นพ่อ
ได้ยินบ่น้อแม่นางเอ้
แม่นางเอ๋ย
ย
พอ ท้อง อ บุญนาพร้อมด้วยลูกด้วยเต้าพี่น้องเจ้า เป็นนางร้องคอยตาทำเลี้ยงมือ
มาเด้อแม่นางเด้อ มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานมาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเด้อ ช่วยเทพเทว่าเปิดเปลวเปิดปองเปิดหนทางเด้
ทำเลี้ยงมา
อ
ลูกหลานเจ้า พี่น้องเจ้า กาสิได้ ดอกนางจุง แม่นางเอ๋ย มาอยากเห็นเด้น้องมาอยากพบเห็นละน้องโอ้น้อแล้วกะซ้ำน้อง โอ้ยคิดจากพ่อกะพ่อพ่อโอ้น้อวางกันเว้นกำเนินละคิดอยากหาทาง โอ้สามง เห็นอยู่ใน น้ำ แม่นางเอ๋ยยามนี้เป็นละยามลำได้ทำบุญละเอ้ยโอ้ติดทอดตาลอดแก่เข้าน้ำตั้งไว้ให้เกประสงค์ นะพอ บุญนาพร้อมด้วยลูกด้วยเต้าพี่น้องเจ้า เป็นนางลง ต้นสร้างปาลาชูเอ ย ท่านอยู่ สายท่านอยู่ใส แม่นางเอ๋ย ได้ยินบ่นอแม่นอ ได้ยินบ่นอ เรื่องคำไป ประกาศบอกได้ตื่นร้องว่าเปล่ามา ดอก ว่า มา ดี
ลุกขึ้นผูกแขนซะเด้อ ลุกขึ้นต้อนรับดวงวิญญาณอีแม่เฮาเด้อลุกขึ้นผูกแขนซะเด้อไผสิกินสิทาน ตรงถนนหนทางก็ตามกำลังศรัทธา ผูกเวียนไปทั้งสามองค์นั่นละ เอิ้นเอาแม่เฮาเด้อ
ว่า มา เด้
มาเด้อแม่นางดวงจันทร์ข้าได้ยินเสียงเอิ้นเสียงเพิ่นเพิ่นเอิ้นไปใส่มาเด้อแม่เด้อ มากินข้าวกินป่ามาละบุญรับพลาเด้อ
มาเด้อ มา กันเบิดทุกตนนาทางบ้านอื่นและเมืองอื่นละแม่ นางเอ๋ย แม่ นางเอ๋ย มือแม่บ้าน มา ไกลกัน ได้เด้อสะอ่อนโอ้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 
ลูกต้อนรับดวงวิญญาณแม่เฮาเด้อผูกแขนเด้อ
บ่ เห็นตัวบ่เห็นหน้า บ่ เห็นหัว บ่เห็นตา แม่เลือกไว้ แม่เลือกไว้ แต่ลูก ตาย จังเลือกไป แต่เพียง แม่นางเอ๋ย สิไกล กันบอกนะ ยามสิไกลแม่นอยู่สาย แม่ นางเอ๋ ยสิอยู่เหนืออยู่ใต้ แก่ไอ้ดอกนางสวน ขอ เชิญชวน มา รับส่วนพระลาในวัน นี้ แม่นางเอ๋ย ลูกบดี อันผิดของ พี่น้องบดี อันเป็นของ มองหัวใจเอ๋ยแม่ทางเพื่อ แม่ทางเพื่อเสีย สติดังครั้งอภัยบางบัดพูดจา ละเจ้าอย่าได้โกรธจาถือเป็นเรื่องของมนุษย์ในยิ่งที่สุดกระจังให้ก็ได้สั่งดอกกังคอง ขอแต่วินละยังเจ้า มา ไว้ ไว้ มาไว้ไว้ ยาสา ยาสาอยู่ ยาสา อยู่ แม่นางเอ๋ยกันจะมาหอดพูดเจ้าอยากกาพาลาน มาหอดไปมาพานเจ้าอยากกาเจมาปีปวน มาหอดส่วนเจ้าอยากกาแก่หัว ตัวเจ้า เสียบน้ำนะเมียนางเอ๋ย การได้ยินเสียงเอินเสียงเอิน ไปใส่เอินไปใส่ แม่นางเอ๋ยให้เจ้าดวนพลังเปียงนะมา ละบุญส่วนนี้สิสู่เจ้าสู่สวรรค์เน นะแม่ นางเอ๋ย มา เอาบุญไปจัง มา รับบุญไปทาง โยมพระบานท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ เด้อแม่เด้อแล้วบอกเพิ่นดอกพาไป เมืองสวรรค์สันฟ้าวิมานแก้วเอ มองแซวดาว แม่นางเอ๋ย เชิญเจ้ามา นอนกินข้าว พางามงาม สามีเขา ลูกสาวเจ้า ลูกชายเจ้า พี่น้องเจ้า ได้ตกแต่ง มีทั้งแกงน้อมขัวขนมต้ม โคสุอันเนมนะว่ามา ดี
เออ
ละคอยดวงวิญญาณแม่นางดวงจันทร์นี้จงมา รับเอาผ้า จงมานุ่งเอาผ้า ผ้าทั้งกันลอน มีทั้งหมอนทั้งไม้ดอกเครื่องทรงดอกของใส นะมี ปัจจัยเงินทองพร้อมละยอม สละ เทียงมีลินเทียง กินข้าวเลี้ยงกินแล้วนี่ ตัวเจ้า จะดวนดี นะละเสร็จพิธี นี่แล้วไปจะอยู่ดอกน้ำกันละขอ รับสินน้ำกันมืออื่นมาดอกตอนเศร้า นะมืออื่นเด้อ พอบุญนาพร้อมด้วยลูกด้วยเต้าพี่น้องเจ้า เป็นกสิทั้งของทั้งเขา เก็บอัฐิเจ้า บรรจุ ธาตุแล้วแม่เอ๋ย
ตีกองตีกองจุดพลุตะไลเด้อ
แม่ นางเอ๋ แม่นางเอ๋ยชาตินี้มีเพียงเท่านี้ ชาตินี้มีเพียงเท่านี้ ไว้ปีหน้าจั่งร่วมกันเด้อแม่ดี โอ้ย ละขอให้บุญกุศลส่วนนี้นั้นจงนำซอย บรรเทาทุกข์แน่ สู่กะสุขนำกันละกันซื่นบานดอกหันหาว ละเอาละน้อง ตอนนี้ศรัทธาโยมทุกทุกท่าน และดวงวิญญาณแม่นางดวงจันทร์ละเอิ้นกาผู้รับทราบแล้ว โอ้ย พะวันคอย สิอวยร้องนั้นละดีมดาสถาน โอ้ย น้อง สาธุ เทศนาวสานนี้ท้ายที่สุดในการแสดงพระสัทธรรม